สวัสดีครับพบกับช่องแมงทับภู ชาแนล นะฮะผมก็มาที่บ้านตูมตามนะครับ วันนี้นะฮะ จะดูก่อนนะ เอฟ ซี ว้าววันนี้นะครับ น้องแพมเนาะ เปิดร้านขายของวันนี้เนาะ ซึ่งน่าจะหลายอ่าหลายวันแล้วแหละนะครับ ที่เปิดร้านนะ ก็จะมีราคาติดเนาะนะครับง่ายๆเนาะก็เขียนตรง อ่าก้านนะครับ บอกราคาไว้หกสิบ เก้าสิบ ร้อยสามสิบนะฮะ นี่ก็คือเป็นเครือเป็นหวีนะฮะ ก็ราคาที่แตกต่างกันไปของกล้วยนะฮะ เอฟ ซี นี่ข้างล่างก็ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยห้าสิบนะฮะ นี่ข้างบนก็เป็นหวีเนาะ ก็สิบบาทสิบห้าบาทสุกก็ยี่สิบนะก็ นะกล้วยสุกนะครับ มียี่สิบนะครับ มีหวายด้วยเนาะอ่าโลละยี่สิบห้าโลละสิบเนี่ยครับ นี่นะครับฟักทอง ฟักนะครับก็มีนะครับหน่อไม้เปรี้ยวก็มีนะฮะ เอฟ ซี อ่ะนะครับใครที่สนใจก็ แวะซื้อได้นะครับเนาะ เอาไปทอดก็ได้ทอดกล้วยนะ เอฟ ซี นี่นะครับร้านน้องแพมเนาะ แต่ว่าข้างในนะครับ แต่ว่าแม่ค้าอยู่ข้างใน เพราะว่าอากาศร้อนก็ตากน้องแพมก็ตากปลา แห้งไว้นะ เอฟ ซี สวัสดีครับยาย ตูมตามไปไหนนะน้องแพมไปไหน
ไปซื้อของ ซื้อกระลังมาซื้อของ
อ๋อไปเตางอย
สกลพุละ
สกลเหรอเอารถอะไรไป
รถยนต์
รถยนต์แล้วยืม เนาะตูมตามมาอยู่ซะแล้วนะ เอฟ ซี เหลือแต่ยายนะ
ไปซื้อกระลังซื้อโกยโกยเหมือน
อืม
เขาสั่ง
แล้วยายทำไมไม่ออกไปอยู่หน้าร้านอ่ะเผื่อมีลูกค้าแวะเข้ามา
คอยเบิ่งเอา
อ๋อ นะครับ
หอนเลย
อากาศร้อนมากนะครับนี่นะฮะ
หอนเลย
น้องแพมก็จัดสรรนะครับ กระเป๋านะฮะ อ่านะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยากได้ก็โทรสั่งน้องแพมกับน้องตูมตามนะครับเนี่ยครับ ลายสวยๆทั้งนั้นนะครับ อ่า
หอนก็กระดอกเลยสองมือสามมือ
ลาย ร้อนอากาศร้อนเนาะอ่าน้องไทเกอร์ก็ไปโรงเรียน
อ๋อ โรงเรียน
ใช่ไหม โรงเรียนเนาะก็ตูมตามกับน้องแพมก็เข้าสกลนะฮะ
ไปโรงเรียน เออ ไปซื้อกระลังกระลุ่มมาซื้อของ
อื มนะครับ อ๋อร้อนเนาะ
ฮ้อนแท้ ฝนบ่ตก
อย่าให้ฝนตกเลยฝนตกนี่ไปไหนมาไหนลำบากนะ
<laughs> ว้ายเธอตกมันฮ้อนนี่แหละ
อ่า
ยายไปเอาแปดพุ่นน่ะ
อันไหนอ่ะ
ไปไปบัดตะพนยายไปแล้วบ่
ไปพรุ่งนี้จะเดินทางไป
มื้อละไปบ่
ครับ ก็มอไซค์เหมือนเดิมนะ
เออ
ยายไม่ไปอ่ะ
เออใจไปแล้วไก่
ไปเลยสนุก
บ่
ซ้อนท้ายมอไซค์ไป
<laughs> ไก่อันนั้นเชอะ
เฮ้ยยาย
ไปชักมือจังมาวันนี้
ไปเลย เออ
ไปชักวันจังมา
หลายวัน
หลายวันนะมันนี้
ใช่ อืม
น้ำมอเตอร์ไซค์ไก่ที่ยายจะเป็นลม
สนุกดีใส่หมวกกันน็อกไป <laughs> ใส่แมสไป
เออ <laughs> ไปกับตูมตามบ่
ใช่ครับ ตูมตามไม่อยู่นะซีนะครับเข้าสกลนะฮะ
เออ ตามพุ่นละ
ก็น่าจะมากี่โมงนะ
โยนกับเขาไปบ่ายโมงอยู่ยันบ่ายสามบ่ายสี่พุ่นละ
ครับ สี่โมงเย็นเนาะ
เนาะ
ก็ว่าจะทำคอนเทนต์ไปงมหอยนะครับ ให้ตูมตามงมนะครับผมถ่ายนะฮะ
เออ มีคำละมาเฮ้ยมีคำดอกเพราะว่าไปซื้อกล่องมาซื้อถุง
อืม อือฮึ เห็ดตามทางมันมีเยอะไหมยาย
เห็ด
อ่าฮะ
โอ้ยไม่ได้เห็ดแถวนี้ไม่ได้ได้
อ๋อทางเตาอ่ะ
มีทางห้วยผูไปทางห้วย ไปทางบึงสาบทางห้วยผู้ใด
อ๋อกะว่าจะ
กดบุญกดบุญแล้วคุณผู้เราไปโหดนะ
นั่นแหละกะว่าเห็นเห็ดนะจะเอามาซื้อ
เออได้ทางนั้นนะเห็ดจะได้
มาแกงอยู่
ทางได้ทางนั้น
อืม
ได้อยู่ทางนั้นนะ
อืม
ก็เกาะเลยจ้ะ
กกอกไม่มีไม่เห็น
เอา
ถ้า ถ้า ถ้ามีตลาดนะคงจะมีแต่ว่าอันนี้ไม่มีตลาด
เออ มันมีในตลาด
ก็เหมือนตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะครับเขารื้อไปแล้ว
เออ เขาเฮือไปแล้ว
อ่าถ้ามีอยู่ที่นั่นก็น่าจะมีเห็ดขายนะ เอฟซีครับ
เออแต่เก้าคำได้เนาะแต่เก้าเนาะ
อ่าเพราะว่าป้าดาแม่บุญถินเนี่ยจะไปหาเห็ดมาขายอยู่แล้ว
เออ เออก็ให้ให้มาขาย
อ่า
ยังไม่ได้อยู่นี่เนาะ
ทุกวันนี้ไม่มี
พูดเลยเห็นเห็นไปกับอันนั้นละห้วยน้ำใสแล้วเดินพูดอืม
ใช่ผมก็จะขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าผมชอบกินแกงเห็ดนะฮะ
เออ
ก็แซ่บใส่ใบมะขามอ่อนเนี่ย
<laughs>
<laughs> เปรี้ยวนิดนึงนะ
อืม
เนี่ยกะว่าจะเจ็บเลย อ่ามีป่ะใบมะขามอ่อนนี่
มีใบมะขามเสือชะลูนั่นดิอันนั้นน่ะร้านนั่นดิ
อ่า นะครับเก็บใส่ถุงไปแล้วก็
อืม
ไปหาซื้อเห็ดนะครับเป็นคือ
อืม
ใบมะขามอ่อนนี่คือเป็นวัตถุดิบ
เออมันส้ม
ที่สำคัญเนาะ
มันส้ม
กับการแกงเห็ดเลยนะฮะก็ใส่เปรี้ยวหน่อย โอ้โหสดมาทีนี้อื้อหือ
อร่อยป่ะ
อร่อยแซ่บๆนัวๆนะฮะ
<laughs> เทชไม่ได้ได้มีหลังผู้ผู้
อือฮึ
เฮ็ดนะ
ครับ
แล้วมันก็บ่หลายมีห้าวทางผูหลาย ไททงเขาหาเมื่อเป็นรถเป็นรถ
ยายยายไปหาเห็ดไหม
แต่ก่อนไปอยู่แต่ก็ยายกะ
วันวันนี้ไปไหม
บ่ได้ไปเดี๋ยวนี้เชียว
ยายจะไปไหม
โอ้ยมีไป
ประมาณช่วงเย็นๆหน่อย
สิไปละมันอึดแต่เห็ดกะคนหา
อืม
แต่เก่าพุ่นเออว่าแพ้เห็ดกะ
คนหาเยอะ อืม
นี่เป็นคนมาหาหลายแท้
คนหาเยอะเนาะ
เออ
นะฮะ เห็ด เห็ดไอ้ยายรู้จักเห็ดไอ้หางนกยูงไหมหาง
จัก
เห็ดนกยูงอ่ะ
เห็ดเพอเห็ดเพอนกยูงน่ะ
อ่าฮะมันเป็นจะเป็นตุมๆใช่ไหม
อืม เออเออ
แล้วก็เป็นดอกสีหม่นๆเหมือนสีเทาอ่ะ
เออ
แต่กินได้เนาะ
ได้ว่าก็เกาะหลายเขาว่าเฮ็ดนั่นน่ะเฮ็ดเนาะมาหาเป็นผู้ขายเนาะ
อ่า นะฮะ แล้วเขาคนไม่คุ้นเคยเห็ดแบบนี้ไงเขากลัวว่าเห็ดมีพิษหรือเปล่า
อืม ข้อยโอ้ยเออเฮ็ดไม่มีพิษคน
อ่า
ยายไปตะโกตะขาวยายมีเอายันเบอร์เฮ็ดนี่นะ
นะฮะ
อ่า
มันก็เสี่ยงเนาะ
มีเคยเอาเอาโดนแล้วเฮ็ดนี่ใช่ระเบ้อเขาว่า
อืม
ไปได้ก็เกาะนะไปผู้ก็เกาะมันผู้ชมพูตายนะ
อ่าฮะ อือฮึ
ใช่มันระเบ้อเฮ็ดนกยูงเฮ็ดเพิ่งนกยูงเขาว่าเอ้า
อืม อ่านะครับ ก็มาหาตูมตามนะครับ วันนี้นะครับตูมตาม
คำคำจังมาคำคำ
น่าจะมาประมาณบ่ายสี่โมงสี่โมงเย็นนะฮะ
เออว่าอย่างแท้ก็บ่ายสาม
ครับ
บ่ายสามบ่ายสี่นี่ละ
อ่าฮะก็มาคุยกับยายเนาะนะครับ ยายอยู่คนเดียว อยู่ยายเข้ามายายนั่งรอลูกค้าอยู่นะครับ
เออนางคอย
มองอยู่นะครับ เพราะว่ายายแกก็นั่งมองมองเพราะว่าถ้าไปอยู่ข้างนอกอากาศมันร้อนนะครับ
แดดฮ้อน ร้อนแท้
อืมนะครับยายกินข้าวเที่ยงยัง
กินอะไร
กินแล้วกินกับอะไร
ป๋าจำเปะ
จำ
จำปลา
จำปลาร้าเนาะหาสีกินง่ายๆเนาะ
อืม ง่ายๆยายไม่ได้เก็บมาซ้ำผัก
มีลวกผักไหม อ๋อกินปลาร้าอย่างเดียวเลย
จำ จำปลาอย่างเดียว
อือหือน่าจะอร่อยนะฮะ เอฟ ซี
<laughs>
อ่านะครับผมโอเคสรุปก็ตูมตามกับน้องแพมนะครับเข้าไปในเมือง
เออบ่ายสามบ่ายสี่แล้วก็มา
นะครับเนาะเข้าไปในสกลไปหาซื้อของซื้ออะไรนะฮะ เอฟ ซี อ่า
กำลังเพิ่นว่ากำลังหมดกำลังสุโขหมด
อ่าล้างหมดนะครับ
อืม
โอเคขอบคุณยายมากนะครับขอบคุณมากครับยายเนาะ
มือมือแล้วก็มาอีกล่ะ
ครับผมก็จะมาอีกนะครับ
คำเออ
ประมาณสี่โมงเย็นนะครับ
เออ บ่ายสี่พุ่นละจังมา
ก็จะมาชวนตูมตามทำคอนเทนต์นะครับ
อืม
งมหอยนะฮะคือว่าตูมตามต้องงมนะผมอยู่ข้างบนอย่างเนี้ยนะ
เจ้าก็ลงเจ้าก็ลงเดียวเลย
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับกับช่องแมงทับภู ชาแนลครับนี่บริเวณบ้านนะฮะ เอฟ ซี อ่านะฮะ